คุณผู้ชมยังจำหูฟัง EarPods ได้ไหมครับ เป็นหูฟังแบบมีสายที่แถมมากับ iPhone ในยุคแรกๆนะฮะครั้งสุดท้ายน่าจะแถมมากับ iPhone 6s เพราะว่า iPhone 7 ไม่มีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรแล้วใช่ไหมครับเขาก็แถมไอตัว Lightning เป็น 3.5 แทน นะฮะก็ เราห่างหายจากหูฟัง EarPods ตัวนั้นไปกันหลายปีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าปลายปีนี้เนี่ยนะการเปิดตัวของ iPhone 15 จะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของหูฟัง EarPods แบบมีสาย แต่คราวนี้ไม่ใช่พอร์ต 3.5 มิลลิเมตรแล้ว แต่จะเป็น USB-C แทน หูฟัง EarPods เนี่ยเป็นหูฟังที่ เสียงดีมาก นะครับคุณผู้ชมเสียงดีมากๆเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยสักประมาณปีที่แล้วเนี่ยทีมกล้องของผมเนี่ยช่างภาพเนี่ย เวลาจะฟังเสียงมอนิเตอร์จากกล้องที่เราบันทึกเนี่ยเราถ่ายทำรายการกันเงี้ยผมยังไปสั่งซื้อหูฟัง EarPods จากใน Shopee Lazada นะเอาของแท้เลยนะฮะมันก็จะราคาสูงหน่อยนะราคาหลายร้อยเหมือนกันนะฮะสั่งมาแล้วเอามาให้ทีมกล้องผมใช้เพราะว่าฟังเสียงเป็นมอนิเตอร์ไมโครโฟนเนี่ยเสียงชัดเจนให้รายละเอียดดีมากนะครับถือเป็นหูฟังที่ดีมากๆในยุคที่เรายังมีพอร์ต 3.5 กันอยู่เนี่ยฟังเพลงผ่านหูฟัง EarPods ของ iPhone เนี่ย ถือว่าดีแล้วนะคนที่มี iPhone 5 iPhone 6 เนี่ยเสียบ 3.5 ฟัง EarPods เสียงดีแล้วคุณไม่ต้องไปหาซื้อหูฟังอื่นๆแล้วยุคนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธ ก็ยังไม่ค่อยมาเนาะแบบหูฟัง True Wireless ก็ยังไม่มียุคนั้นเนี่ยฟังหูฟังแบบมีสายเนี่ย EarPods เนี่ยถือว่าเป็นหูฟังราคาไม่แพงแล้วก็เสียงดีระดับใช้ได้เลย นะคะ ห่างหายไปพอ iPhone 7 ไม่มีพอร์ตปุ๊บก็ไม่มี EarPods ก็ค่อยๆหายไป แต่พอเป็น iPhone 15 ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้ Apple เปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต USB-C พูดถึงเรื่องนี้ มีใครก็ไม่รู้ไปบ่น Apple ในคลิปไหนสักอันหนึ่งของผมแหละ ตลกมากอ่ะเหมือนเขาไม่ได้ตามข่าวเราอ่ะนะ เขาไปบ่นอะไร Apple ก็ไม่รู้บอกว่า เลิกใช้พอร์ต Lightning ก่อนเถอะ ปลายปีนี้เขาเลิกแล้ว <laughs> คุณใช้มุกนี้ไม่ได้แล้วคุณว่าเขาไม่ได้แล้วนะฮะปลายปีนี้ iPhone 15 จะเปลี่ยนจาก Lightning เป็น USB-C แล้ว Apple อาจจะเอา EarPods กลับมาโดยที่แปลง EarPods นะครับเป็นหูฟังมีสายแล้วเป็นพอร์ต Type C เสียบเข้า iPhone 15 แล้วฟังเพลงได้โอ้โหแสดงว่า แหมถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะผมชอบมากเลยเพราะว่า iPhone 15 แถมหูฟัง EarPods ดีกว่าไม่แถมอะไรเลยอะทุกวันนี้แถมแค่สายเคเบิลเส้นเดียวอะแดปเตอร์ก็ไม่แถมโอ้ เพราะแถมหูฟังขึ้นสักนิดก็ยังดีนะแล้วคาดว่าการกลับมาของหูฟัง EarPods เนี่ยมันยังคงเสียงดีเหมือนเดิมมันอาจจะถูกพัฒนามันอาจจะได้อานิสงส์จากระบบของ AirPods มันอาจจะมี noise cancelling หรือมันอาจจะมีอะไรก็ได้ มันอาจจะเป็น accessory ตัวหนึ่งที่เราชอบกันมากๆในปลายปีนี้ก็ได้นะครับน่าสนใจมากๆเลยพอเป็น USB-C เนี่ย โอกาสที่ ข้างในหูฟัง EarPods เฮ้ย พอพูดไปเรื่อยๆนี่ผมเริ่มกลัว อย่านะอย่าบอกนะว่า Apple เนี่ยไม่แถมมาในกล่องแล้วขายแยก <laughs> อย่านะแก คือพอพูดถึงเรื่องพอร์ต USB-C มันสามารถทำหูฟัง EarPods ตัวนี้ที่เป็นสายแล้วมี USB-C เนี่ยแล้วตรงปลายตรงอะแดปเตอร์มันเนี่ย ให้มันเป็น DAC ในตัวได้นะApple อาจจะขยายคุณภาพของมันแล้วทำให้มันเป็น DAC มีภาคถอดวงจรถอดรหัสดีๆจากดิจิตอลมาเป็นอนาล็อกดีๆแล้วทำให้หูฟัง EarPods ตัวนี้เป็นแบบ เสียงดีๆไปเลยอ่ะแล้วขายแยกโอ้ย ถ้าขายแยกนี่คือเจ็บใจมากๆนะต้องไปเสียเงินซื้ออีกอ่ะเพราะว่ามันต้องเสียงดีแน่ๆเลย นะฮะ แต่ น่าจะแถมนะแถมเถอะ <laughs> นะ เอาเป็นรุ่น EarPods Pro ก็ได้แล้วใส่เป็น DAC แรงๆมาแล้วก็ขายแยกขายสัก 1,250 อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคยอมแล้วก็ทำรุ่นธรรมดาเสียงแบบพอใช้ได้ใส่เข้ามานะครับเพราะว่า มีคนที่ใช้ Twitter ที่ชื่อว่า Shrimp Apple Pro เขาไปเจอข้อมูลมาครับบอกว่าตอนนี้ Apple กำลังเข้าสู่สายการผลิต EarPods ที่เปลี่ยนเป็นพอร์ต USB-C แล้วก็มี MFI นะครับเห็นเลยว่ามีการผลิตขึ้นแล้วในโรงงานของ Foxconn เป็นจำนวนมาก คาดว่าจะจำหน่ายพร้อมกับ iPhone 15 อย่าจำหน่ายสิมาแถมมากับ iPhone 15 สิ <laughs> นะแม่คุณชลิม นะขอให้มันเป็นเช่นนั้นเถอะนะครับ ในตอนท้ายข่าวเขาเขียนเอาไว้ว่าทุกวันนี้ EarPods ยังมีขายอยู่เลยนะ ราคาประมาณ790 บาท แต่ถ้าใครยังมีรูหูฟัง 3.5 อยู่เนี่ย แล้วคุณอยากฟังหูฟังมีสายนะไม่ต้องไร้สายไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตให้เสียเวลา EarPods ก็เป็นตัวเลือกที่ดีคุณไปหาซื้อใน Lazada Shopee เนี่ยยังมีขายอยู่ครับ300 กว่าบาทเสียงดีเลยนะฮะลองไปหาฟังดูครับ
ล้ำหน้าโชว์